สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride To Sky วันนี้เรามีข่าวด่วนสุดร้อนแรงที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะล่าสุดมีภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างไม่เป็นทางการ และภาพเหล่านี้กำลังกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งชี้ว่ากองทัพกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์และอาวุธหนักข้ามพรมแดนเข้าสู่ดินแดนของประเทศไทย การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันหมายถึงความตึงเครียดทางการทหารที่อาจลุกลามไปสู่การปะทะกันได้ในอนาคต ภาพจากดาวเทียมความละเอียดสูงที่ถูกส่งต่อในวงการข่าวกรอง แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีขบวนรถบรรทุกทางทหารจำนวนหลายคัน เคลื่อนที่เป็นแถวตรงเข้าไปใกล้พื้นที่ชายแดนด้านตะวันตกเฉียงใต้ของไทย จุดที่ถูกจับภาพนั้นอยู่ใกล้กับจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ติดชายแดนกัมพูชาหากสังเกตให้ดีจะเห็นว่าบนรถบรรทุกเหล่านั้นมีวัตถุที่คาดว่าจะเป็นอาวุธปืนใหญ่ รถหุ้มเกราะรวมไปถึงระบบยิงจรวดพลังทำลายสูง นอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนกำลังพลพร้อมเครื่องแบบเต็มยศ เดินเรียงแถวควบคู่กับขบวนรถซึ่งบ่งชี้ว่านี่ไม่ใช่การขนส่งทั่วไป แต่เป็นการเคลื่อนกำลังเชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน รายงานจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนเพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับด้วยสายตา แต่กลับพลาดเพราะดาวเทียมสอดแนมสามารถบันทึกภาพได้ชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อย ภาพที่ถูกเผยแพร่แสดงให้เห็นเงาของรถถังและปืนใหญ่ที่ทอดยาวบนพื้นดิน ทำให้ยืนยันได้ว่านี่ไม่ใช่เพียงขบวนรถบรรทุกทั่วไป ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ออกมาให้ความเห็นว่า หากภาพเหล่านี้เป็นของจริงการกระทำของกัมพูชาอาจถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยอย่างร้ายแรงซึ่งไม่เพียงแต่จะสร้างความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดน แต่ยังอาจกระทบต่อเสถียรภาพทั้งภูมิภาค และอาจนำไปสู่การเรียกประชุมฉุกเฉินระหว่างผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมกัมพูชาถึงตัดสินใจเคลื่อนอาวุธเข้ามาในเขตแดนไทยในช่วงเวลานี้ นักวิเคราะห์คาดว่ามีปัจจัยทางการเมืองและเศรษฐกิจภายในประเทศกัมพูชาที่กำลังร้อนแรง อาจทำให้รัฐบาลต้องการเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนหรืออาจเป็นการตอบโต้ประเด็นข้อพิพาทเรื่องพื้นที่ชายแดนที่ยังคงคาราคาซังมานานหลายสิบปี นอกจากภาพขบวนรถและกำลังพลแล้วดาวเทียมยังจับภาพฐานทัพชั่วคราวที่ถูกตั้งขึ้นใกล้แนวเขตแดนฝั่งไทย ภายในฐานดังกล่าวมีเต็นท์ทหารเสาสัญญาณสื่อสารและจุดเก็บอาวุธซึ่งดูเหมือนจะเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ยืดเยื้อ แหล่งข่าวภาคสนามยังระบุว่ามีเสียงเครื่องยนต์ของรถหุ้มเกราะดังต่อเนื่องในพื้นที่ทำให้ชาวบ้านฝั่งไทยที่อยู่ใกล้ชายแดนเกิดความวิตกกังวลอย่างหนัก รัฐบาลไทยยังไม่ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มีรายงานว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ถูกสั่งให้เพิ่มการลาดตระเวน และใช้โดรนตรวจการในพื้นที่เสี่ยงมากขึ้นเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มีการคาดเดาว่าอาจมีการเรียกประชุมคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติในเร็วๆนี้เพื่อกำหนดท่าทีและมาตรการตอบโต้ สถานการณ์นี้ทำให้โลกออนไลน์ในไทยและกัมพูชากำลังเดือด หลายเพจข่าวและโซเชียลมีเดียกำลังแชร์ภาพจากดาวเทียมกันอย่างกว้างขวาง บางฝ่ายมองว่าเป็นเพียงการฝึกซ้อมทางทหารร่วม หรือการเคลื่อนย้ายเพื่อหลบภัยจากภัยธรรมชาติ แต่หลายฝ่ายกลับเชื่อว่ามันคือการเคลื่อนกำลังที่มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ชัดเจน กระทั่งในฟอรัมต่างประเทศยังเริ่มถกเถียงกันว่าความขัดแย้งครั้งนี้อาจลุกลามได้หากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเจรจาหาข้อยุติได้ทันเวลา ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามีทั้งช่วงเวลาที่ใกล้ชิดและช่วงเวลาที่ตึงเครียด โดยเฉพาะปัญหาชายแดนซึ่งเคยนำไปสู่การปะทะทางทหารมาแล้วหลายครั้ง ความทรงจำเหล่านั้นทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษ เพราะทุกฝ่ายต่างไม่อยากให้เกิดการสูญเสียซ้ำรอยอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารบางรายชี้ว่า หากไทยต้องตอบโต้ก็มีหลายทางเลือก ตั้งแต่การเจรจาทางการทูตการใช้ช่องทางอาเซียน หรือแม้กระทั่งการเสริมกำลังป้องกันตนเองตามแนวชายแดน การตัดสินใจใดๆในช่วงนี้ล้วนมีความเสี่ยงสูงเพราะหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเคลื่อนไหวผิดพลาด อาจกลายเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงได้ทันที ในอีกมุมหนึ่งหลายเสียงในสังคมไทยก็เรียกร้องให้รัฐบาลใช้วิธีการเจรจาและสื่อสารอย่างเปิดเผยเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด เนื่องจากข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมอาจยังไม่เพียงพอที่จะตัดสินได้ว่าเป็นการรุกรานหรือไม่ บางครั้งภาพที่เห็นอาจถูกตีความผิดหรือถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดเหตุการณ์นี้ก็ได้สร้างแรงกดดันให้กับทั้งสองประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และทำให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต้องอยู่ในภาวะระแวงว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เรานำมารายงานให้ทุกคนทราบ และเราจะติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือคำชี้แจงจากทางการ เราจะรีบนำมารายงานในทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride To Sky เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารร้อนแรงจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า